กราบแทบพระยุคลบาท ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า ข้าราชการพ่อค้า และประชาชนชาวสุรินทร์ณ งานมหัศจรรย์งานช้างสุรินทร์ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในการแสดงมหัศจรรย์งานช้างแห่งความจงรักภักดีสถิตในใจไทยนิรันดร์ ท่ามกลางความเศร้าอาลัย ของเราชาวไทยและชาวสุรินทร์ จึงพร้อมใจ ที่จะแสดงถึงความตระหนักซึ้งในคุณค่าของช้างไทย เพื่อถวายความอาลัย และเทิดถวายความจงรักภักดี ในการดำเนินตามพระราชปณิธานเพื่ออนุรักษ์ช้างไทย ไปตราบสิ้นดินฟ้า